อาหารในยุคโควิดเวลาออกนอกบ้านนั่งกินที่ไหนไม่ได้นะคะก็นี่แหละ แฮมเบอร์เกอร์ดีที่สุดค่ะ เข้าไปซื้อก็ไม่ได้นะคะขับรถผ่านช่องทางแล้วก็สั่งแล้วก็รอในรถแล้วก็ไปรับอาหารเนี่ยค่ะแบบเนี้ย นี่แบบนี้นะคะต้องกินในรถด้วยนะ หิวข้าวมากขอบอก แต่ต้องกินในรถ มีลูกหลานบอกให้ลูกหลานจำเลยนะ ยุคนี้ ยุคโควิดเนี่ย หาที่นั่งกินไม่ได้ ต้องกินข้าวในรถ ก๋วยเตี๋ยวนี่ยากมากเลยที่อยากจะกินต้องเอาไปกินบ้านแล้วเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวด้วย เนี่ยต้องกินแบบนี้กินกันตายไว้ก่อนแต่มันก็ไม่กันตายนะมันแพงนะ ราคาก็ไม่ธรรมดานะไม่อยากกินหรอกแต่มันจำเป็นน่ะ ก็ต้องกินยา ต้องมียาประจำตัวนะคะ คือทุกคนก็เซฟตัวเองกันหมดอ่ะ พี่อ้อยจะไปประชุมเรื่อง จะทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนาะ เป็นอาหารเสริมเพื่อสุขภาพนี่แหละ ระหว่างทางก็ขอแวะเติมพลังก่อนนะคะเนื่องจากว่านั่งกินไม่ได้นะก็เลยต้องพึ่ง แฮมเบอร์เกอร์ช่วยชีวิตไปก่อน หลายรอบแล้วที่ต้องกินแบบนี้ ปกติเป็นคนไม่ชอบกินอาหารฝรั่ง อันนี้คือจำเป็น ต้องกิน อยู่บ้านกินแต่สมุนไพรค่ะ ดูแลสุขภาพ มือนี่ก็ พยายามสัมผัสอาหารให้น้อยที่สุดแต่ก่อนจะกินเนี่ย คือ ล้างมือแล้ว ล้างเสร็จไม่พอกลับมาในรถฉีดแอลกอฮอล์อีกรอบนึง แล้วก็รอสัก5 นาที ถึงจะกินได้ ให้แอลกอฮอล์มันทำงาน อยู่ยาก ลำบาก งานก็ไม่มี เงินก็หมด ก๊อกที่3ที่4แล้ว อดทน สู้ๆ